สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสตั้ง 80-90% เลยนะครับ คืนนี้เราจะไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านพบไฟบวกนะครับ ต้องบอกว่าไฟบวกปีนี้เล่นดีจริงๆอยู่อันดับ 2 ของบุนเดสลีกานะส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินอันดับ 4 นะมาดูผลงานหน่อยคู่นี้นะฮะ6เกมหลังล่าสุดนะครับ ก็เป็นไฟบวกเก็บชัยไปได้ 4 เกมนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะ 2 ไฟบวกเหนือกว่านะโดยรวมแล้วนะครับ มาดู 6 เกมล่าสุดเจ้าบ้านกันหน่อยแฮร์ธ่าเบอร์ลินมีชนะ 2 มีเสมอถึง 3 แล้วก็แพ้เกมเดียว เหนียวแน่นแพ้ยากนะครับ ก็อัตราการบวกดีด้วย 5 เกมหลังล่าสุดบวกทุกเกมนะแล้วก็มีเสียเกมเดียวเสียก็เสียไม่เต็มนะเสียครึ่งด้วยโอ้โหฟอร์มดีเว้ยอัตราการบวกดีนะ 6 เกมหลังในบ้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะยังเก็บชัยไม่ได้เลยว่ะนะกลายเป็นว่าฟอร์มในบ้านไม่ค่อยดีนะครับมีเสมอถึง 4 แล้วก็แพ้ 2 นะครับแต่อัตราการบวกดีบวกไป 3 เสีย 2 เป็นบอลรองที่ได้ตังค์ด้วยแฮร์ธ่าเบอร์ลินราคาเท่าไหร่ ราคาไฟบวกปอเจ้าบ้านแม่งเล่นดีฟอร์มดีนะ ได้ตังค์ด้วย มาดู 6 เกมหลังของไฟบวกกันหน่อย 6 เกมหลังไฟบวกมีชนะถึง 4 เสมอ 2 ฟอร์มดีสุดเลยชนะน้องมานะแล้วก็ชนะไมล์มีเสมอฮอฟเฟนไฮม์นะฮะชนะโอลิมปิกอสนะฮะมีเสมอบิเชนกับบักแล้วก็ชนะคาราบักนะฮะฟอร์มดีมากและอัตราการบวกดี 4 เกมหลังสุดบวกหมดเลยนะ total เย่าเยือนนะครับแล้วก็มีเสีย 2 นะฮะ มาดู away หน่อยเกมเยือนล่าสุด 6 เกมของไฟบวกนะครับมีชนะ 4 เกมแล้วมีเสมอ 2 เกมเท่านั้นยังไม่แพ้ใครอัตราการบวกเกมเยือนดีสุดๆเลย 5 เกมหลังล่าสุดบวกรวดเลยนะฮะแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวนะเสียเกมเดียวต่อไกเซอร์สลอเทิร์นคืออุ่นเครื่องอ่ะต่อเขายิงเขาไม่ถึงนะ ไฟบวกเล่นดีจริงฟอร์มที่หลังดีจริงบอลแบบนี้นะครับมีความมั่นใจสูงวันนี้เชื่อว่ามาเยือนไม่ได้กลัวเลยนะบุกใส่แน่นอนนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเล่นในบ้านก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีนะแต่กลับไปเล่นนอกบ้านถือว่าดีแต่ไปทีมรองให้ตังค์นะเอาเป็นว่าหาราคาที่ได้เปรียบแล้วกันอยู่ไฟบวกราคาเสมอนะครับมีโอกาสรับทรัพย์สูงเชื่อด้วยว่าไฟบวกวันนี้ไม่แพ้นะครับเต็มที่แค่เสมอนะฮะเชียร์ไฟบวกได้ฮะส่วนคู่ที่2ฮะอยู่ที่บุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นกระปักเปิดบ้านพบโคโลนนะครับไม่ใช่กระบัดก็อยู่อันดับ11โคโลนอยู่อันดับ8นะทีมเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะอันดับคะแนนใกล้เคียงกันนะ มาดูผลงานคู่นี้หน่อย6เกมหลังล่าสุดที่เจอกันมานะโคโลนก็ชนะไป2กับบักเจ้าบ้านชนะ3อ่ะนะถึงแม้อันดับคะแนนไม่ค่อยดีนะแต่ต่อเขานะก็เล่นในบ้านแล้วก็ผลงานดีกว่าไง6เกมหลังล่าสุดกับบักเล่นในบ้านมามีชนะ2เสมอ2แพ้2ถ้าเป็นฟอร์มถือว่าทรงๆใช้ได้เลยอัตราการบวกก็ถือว่าดีนะครับบวก3เสีย2โดนหาร1นะอัตราการบวกประมาณ 15% มาดู 6 เกมหลังเล่นในบ้านหน่อยเล่นในบ้านดีด้วยนะครับชนะไป 4 เสมอ 1 แพ้ 1 น่าจะทำผลงานดีขึ้นมาแล้วนะก่อนหน้านี้อาจจะไม่ดีนะครับช่วงหลังชนะเยอะด้วยฟอร์มดีมากชนะไลป์ซิกชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะฮอฟเฟนไฮม์ชนะโคโลนนะอัตราการบวกก็ถือว่าดีบวก3เสีย2แล้วก็เจ้า1นะโอ้ใช้ได้แล้วก็ปักในบ้านเว้ย ขอดูทีมเยือนหน่อย6เกมหลังล่าสุดของโคโลนก็มีชนะ2เสมอ2แพ้2บอลทรงๆใช้ได้อัตราการบวกไม่ดีนะครับบวกไป2เสีย4นะ มาดูเกมเยือนหน่อย6เกมหลังเกมเยือนล่าสุดของโคโลนก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะชนะ2เสมอ4นะถือว่าผลงานดีจริงๆนะและอัตราการบวกดีมากบวกไป4แล้วก็ โดน2เกมเวลาเสียเนี่ยเกมเยือนอ่ะเสียแค่ครึ่งเดียวนะแล้วก็ถ้าคุณเลือกราคาดีไอ้ครึ่งนึงอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างเช่นคุณโคโลเนี่ยมันต่อมาปอใช่ราคากลางคุณได้ราคาเสมอเนี่ยคุณได้เปรียบแล้วคุณไม่ต้องเสียนะฮะเจ้าเนี่ยอย่างเงี้ยปอเนี่ยคุณได้ราคาเสมอคุณไม่เสียละนะโอเคเอาเป็นว่าคู่นี้ชอบทีมเยือนว่ะเจ้าบ้านก็เล่นดีนะหาราคาแล้วกันนะลองโคโลสักครึ่งควบลูกนะมีโอกาสจบเสมอสูงถ้าแพ้ลูกหนึ่งก็โดนหาร โอกาสชนะโคโลนก็มีด้วยนะครับเชียร์โคโลนนะฮะได้เปรียบลุ้นบอลได้หลายหน้าเลยนะครับทีเด็ด2คู่วันนี้นะฮะก็คิดว่าไฟบวกแล้วก็โคโลนมาได้นะเว้ยนะตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ